สวัสดีครับวันนี้ วัน พุธที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคมนะครับเรามาอัปเดตพายุฤดูร้อนกันนะครับณบริเวณริมฝั่งหนองหานนะครับโอ้โหอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้เห็นนะครับว่าบรรยากาศตอนนี้นะครับ
Wow.
เวลาประมาณหกโมงเช้ากว่าๆนะครับ โอ้โห ยังมีละอองฝนนะครับซึ่งตกหูมาพบลบ ซึ่งมีละอองฝนเอ้ยโอ้นะฮะดูท้องฟ้านะครับไปทาง เกาะดอนสวรรค์นะครับ พายุฤดูร้อนจะเข้ามาประมาณเอ่อสามวันนะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ารวมเป็นประมาณสามวันนั่นแหละถึงวันศุกร์นะครับ ดูครับบรรยากาศ อืมเราจะเห็นบรรยากาศว่า ตอนนี้มัน ฟ้าฝนเป็นยังไงบ้างแต่ก็เหมือนฟ้าจะเปิดนะครับในตัวเมืองสกลนครอัปเดตให้ฟังนะครับ ว่า ฝนยัง ตกต่อเนื่องแต่ไม่แรงนะครับไปแรงรอบนอกที่อำเภอภูพานนะครับเมื่อวานนี้ โอ้โหต้นไม้ล้มพังระเนระนาดนะครับ ลูกเห็บตกอีกนะครับตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่ สะพังทองนะครับมาอัปเดตให้เห็นกับบรรยากาศดูดูแรงลมครับ โอ้ย นะครับ เราก็ให้ได้เห็นนะครับให้เห็นบรรยากาศอีกครั้งนึงคือว่าตอนวันนี้ลมมันแรงมากนะครับ โอ้โห ลมเริ่มมาแต่ก็ไม่ถึงไม่ถึงกับแรงมากนะครับ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับสหายร่วมโลกทุกทุกท่านนะครับ ก็หลายจังหวัดก็อาจจะได้ผลกระทบแล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆบอกว่าเมื่อไหร่จะมาถึงกรุงเทพนะครับพายุฤดูร้อนไปแน่ครับ ตอนนี้กำลังไปถึงกทมแน่นอนนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ นะครับเราก็มาอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่า ดูจากสภาพนะครับลมก็ แรงพอสมควรนะครับ โอ้โหนี่ตื่นเช้ามาหน้าตานี่แบบอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนะครับเราจะมามองดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ดูแล้วพระอาทิตย์คงไม่สามารถโผล่ขึ้นมาให้ทุกท่านทุกคนพี่ๆน้องๆได้เห็นได้นะครับก็อย่างเช่นเคยครับสุขภาพแข็งแรงนะครับหลีกเลี่ยงนะครับ ฝนตกโดนหัวละอองเล็กๆนี่เป็นไข้เป็นหวัดกันได้นะครับ